ทรัพย์ในดินสินในน้
ก็เอาหางยาวไปตีเข้าแล้วไปเอาหางสั้นไปเข้าแล้วก็คัดหางสั้นไปทำแต่มันมีเลือดหางยาวแฝงอยู่
อืม อืมอืม
เราจะทำหางยาวเอาเมื่อไปย้ำปั๊บมันก็มาแล้ว
อืมอืม
ำชีวิตผู้คน ผลผลิตอันมากลาย
ที่เราเห็นว่ามันสวยๆจริงๆมันคือเป็นความด้อยของมันด้วยซ้ำด้อยของมันในตามหลักการอ่ะแต่มันเด่นที่ในโดยสายตาที่เราใช่ไหมนะอืย่างพวกเนี้ยมันต้องมีเชื้อทั้งสองฝ่ายทั้งพ่อทั้งแม่
อื ม ครับ อ ม ครับ ทั้งพ่อทั้งแม่
ถ้าเชื้อฝ่ายเดียวมันจะไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราผมจะทำพวกนี้ทิ้งไว้ตลอดเลยพวกนี้คือมันเป็นลูก50
อืม
พาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย
สวัสดีครับป๋องพรานนกครับผม วันนี้ผมยืนอยู่ณ หลังกรมชลประทานปากเกร็ดนะครับ วันนี้ผมจะพาไปหาบุคคลท่านหนึ่งนะครับ บุคคลท่านนี้นะครับ อยู่ในวงการปลากัดป่ามายาวนานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งอะไรหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับสร้างผลงานมากมายในวงการปลากัดป่านะครับผมที่สำคัญเขามีปลาที่ไม่ธรรมดาไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับผมเป็นปลาสายพันธุ์ปลาป่าพัฒนา เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับวันนี้ผมมาหาคุณโอแน่ เดี๋ยวแอบย่องย่องมาเขาจะอยู่หรือเปล่า นี่ แล้วโออยู่ไหมครับ นี่โอ้ยวันนี้บุกถึงถิ่นแล้วนะครับ ปลาป่าพัฒนา นะหลายสายพันธุ์ทีเดียว สวัสดีครับนะโอ
ครับพี่
ว้า กำลังเพลินเลยทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกำลังใส่ลายป้ายสีอยู่พี่
โอ้ใส่ลายป้ายสีใส่ลายแม่
ลายป้ายสี
นะครับ วันนี้เราจะพามาพูดคุยเรื่องราวของปลากัดป่าพัฒนานะครับในสายพันธุ์ต่างๆที่น้าโอแกรังสรรค์นะสร้างงานศิลปะบนตัวปลานะครับผมนะครับนี่เป็นเจ้าพ่อคนหนึ่งที่สร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับถ้วยปลากัดป่าอีกคลิปหน้าจะพามาชมผลงานเรื่องถ้วยวันนี้เราไปดูปลากันก่อนน้าโอได้ข่าวว่ามีปลาป่าสวยงามมากเลยนะ
ไม่ถ้าชอบสวยงามอะไปที่อื่นไม่ถ้าชอบของแปลกมาที่ผมเลย ชอบของแปลก
นี่คือหนึ่งของผลงานตอนนี้น้าโอทำอะไรมาบ้าง
ตอนนี้มันจะมีพวกสีสันแล้วก็แฟนตาซีประมาณนี้พี่
ครับผม ครับ
อาจจะเริ่มจากพวกนี้เป็นแก้มแดงพัฒนาแฟนตาซี
อ๋อ
แล้วก็สีสันพวกนี้
ครับ
ก็เริ่มมาจากปลาแก้มแดง
อะไร มาจากแก้มแดง
มาจากปลาคู่เดียวพี่แก้มแดงหนึ่งตัวแล้วก็เป็น PK หลากสีพี่นีโม่พวกเนี้ยหนึ่งตัวแล้วก็มาเริ่มมาจากปลาคู่เดียวเลยผมทำสายเนี้ย
ครับผม อืม อื ม ครับ ครับ
แล้วก็ได้ลูกมาแล้วก็แตกลูกแตกหลานเหลนโหลนไปอีกหลายแบบเลย
อืม เพราะอะไรนะโอถึงอยากจะทำปลาที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ไม่หนึ่งคือบางทีเดิมๆมันก็เบื่อพี่
อ๋อน่าเบื่อ
ไม่เราคือเราเป็นคนแบบเนี้ยคือแบบเราจะไปแบบเรื่อยๆบางทีอยู่ที่เดิมมัน
ครับ ครับ
นานๆมันก็เบื่อไม่อยู่ที่เดิมที่เดิมเนี่ยเราก็เลยหนึ่งก็คือเราอยู่ในทางสาย
ครับผม
artist พวกนี้ด้วยทางออกแบบพวกนี้ด้วยนี่ก็คือออกแบบการพัฒนาเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เราก็ไม่อยากให้มันมาเหมือนเดิม
แล้วเราเป็นคณะกรรมการด้วยในการประกวด
ใช่ใช่ครับ
ปลาด้วยก็เห็นปลามามากมายอันนี้ก็เลยอยากจะสร้างไอ้ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ
ใช่ใช่
ก็เริ่มต้นจากพื้นฐานของการทำ ปลาป่าพัฒนาเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับ
มันก็อันดับแรกมันเราต้องอย่างที่บอกเราต้องมันต้องเริ่มจากคิดก่อนนี่คิดลงมือทำแล้วก็
อืม
ประสบความสำเร็จไม่มันอยู่ที่ความเข้าใจของเราก็เหมือนการผสมสีนะ
ครับ ครับ อ
ก็เหมือนเราการผสมสีเนี่ยเราอยากได้สีนู้นสีไหนมาผสมสีไหนเป็นยังไงแต่การผสมสีปลาผสมสีวาดรูปเนี่ยมันคนละแบบกัน
ืม ครับ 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 เกิดน้องๆที่กำลังเข้ามาสู่วงการปลากัดป่าเนี่ยอยากที่จะเริ่มทำปลา พัฒนาแบบนี้ เขาจะเริ่มต้นยังไงวัตถุดิบต้องเป็นอะไรบ้าง
หนึ่งมันก็พัฒนามันก็ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกกันง่ายๆว่าคือไฮบริด
วัตถุดิบวัตถุดิบ อ่า
พัฒนาก็คือไฮบริด
อ่า
ไฮบริดก็พัฒนาคือมันจะเป็นสองอย่างมาสองอย่างมารวมกันคือวัตถุดิบสองอย่างมารวมกันคือจะเป็นถ้าเป็นปลากัดก็จะเป็นปลาป่า
ครับ ครับ อืม ครับ
กับปลาหม้อชัดๆก็คือปลาแฟนตาซี
อืม ครับ
จริงๆอะปลากัดมันมีอยู่สามประเภทด้วยหนึ่งก็คือปลากัดป่า
ครับ
สองก็คือปลากัดหม้อสายกัดที่เราไว้ใช้กัดกัน
อืมครับครับ
สามก็คือปลากัดแฟนตาซีสวยงามที่เลี้ยงสวยงาม
แฟนซีอ่าครับ
แล้วก็ไฮบริดก็คือลูกผสมก็คือเอาปลาป่ามาผสมกับปลาแฟนตาซี
อื มอื
จะมีหางสั้นหางยาวแล้วเราจะชอบแบบไหน
ม อ๋อมี หางสั้นหางยาวแต่วัตถุดิบหลักก็คือปลาป่าแก้มแดง
ปลาป่าประเภทไหนก็ได้แต่ที่หลักๆที่นิยมการเล่นทำไม้ก็จะมีแก้มแดงกับ
เหรอ ครับ
ปลากับปลาภาคใต้หนึ่งก็คือ pattern สีเนี่ยมันสามารถจะไปง่ายมากกว่าสายอื่นอย่าง
อืม ครับ ครับ
มหาชัยเนี่ยมันเป็นปลาสีเดียว
อืม
มันก็จะพัฒนาสีสันนะยากเว้ยแล้วก็อีสานอีใต้มันก็ยากอยู่แล้วตะวันออกตะวันออกก็ได้ใต้
ครับ ครับ อืม อืม
ตะวันออกแล้วก็แก้มแดงพวกเนี้ยมันจะเป็นสีเขียวแดงมันจะมีสองสีคู่อยู่ในตัวแล้ว
อืมเพราะฉะนั้น
แล้วก็
ก็คือวัตถุดิบหลักถ้าจะใช้ก็
ครับ ใช่
แก้มแดง แล้วก็ปลาใต้ตะวันออกนี่หลักๆนี่สามตัวนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ จริงๆพวกนี้มันอาจจะเป็นบรรพบุรุษของสายแฟนตาซีก็ได้พี่อย่างเนี้ยืเราทำย้อนมาเรารู้เลยเอออ๋อมันสมัยแสดงว่าเมื่อก่อนอ่ะต้นกำเนิดมันอ่ะมาจากปลาใต้แน่
อ ม อ
สองอ๋อมาจากปลาแก้มแดงแน่เพราะมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี้ยลูกผสมออกมาเป็นเขียวเนี่ยเขียวหางกลมเนี่ย
ืม อืม ครับ ครับ
เขียวแดงวงหางกลมแล้วก็มีหยดหางเนี่ยก็คือมาจากปลาใต้นะ
อืม อื มมาจากปลาใต้
ใช่ครับ
นะครับปลาเก่งเนี่ย มาจากไหน
ปลากัดเก่งอันนั้นเราไม่รู้เหมือนกันนะไม่เพราะว่ามัน
เพราะเนี่ยถามใครก็ไม่มีใครให้ข้อมูลได้ชัดเจน
ไม่ ไม่ผมก็ สืบหาข้อมูลมาตั้งนานว่าปลาหม้อมันเกิดมายังไงอย่างที่เราอ่านตำราเขาบอกเขาเอาปลาป่าเนี่ยพัฒนาเป็นปลาหม้อแต่
อืม ครับ
จริงๆอ่ะ มันมีอย่างหนึ่งอะที่เขาไม่ได้บันทึกหรือเขาไม่บอกเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ที่จะคนไทยอะพัฒนาให้เป็นไซส์ฝรั่งอะพี่ถ้ามันไม่มีเชื้อฝรั่งมาผสมอ่ะ
อืม เออใช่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 ต้องมีใช่
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ใช่ไหมล่ะไม่อย่างคนไทยคนอย่างคนใต้คนใต้
เออ ใช่ใช่
คนใต้กับคนใต้ด้วยกันนั้นลูกจะออกมาขาวเหมือนคนเหนือเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีเชื้อมาแต่วันนี้มันอาจจะไม่ได้จดบันทึกไว้หรือว่า
นั่นดิใช่ไหมฮะอืม ครับ
พูดง่ายๆอยากไปถึงปาใต้แล้วพี่แค่ลายไทยเนี่ยยังค้นหาตำรับจริงๆที่ถูกต้องยังหาไม่เจอ
อืมยังไม่รู้เลยว่าอะไรผสมกับอะไร
<laughs> ลายไทยแค่ไม่กี่ปีเองนะนี่โอ้ใช่ไหมล่ะว่า
อ่าฮะ
มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกปลาป่าไม่จะให้มาอยู่ๆพัฒนาขึ้นมาเป็นปลาหม้อ
ครับ ครับ
อาจจะมีปลา อาจจะมีปลาต่างประเทศต่างชาติขึ้นมาที่เป็นปลาหม้ออาจจะเข้ามาผสมยุคนั้นเพราะว่า
อื ม
คนเดินทางกับค้าขายกับต่างประเทศกับต่างชาติมาเป็นพัน
แล้วมันยาวนานนะเรื่องราวของปลาหม้อมันมานานยาวนาน
ไม่มันมาเป็นหมื่นหมุนเป็นหลายพันปีอะพี่ที่ว่ายุโรปพวกยุโรปอเมริกาเข้ามาค้าขายกันผมว่า
เป็นพันปี ครับครับ ครับ ครับ
อาจจะเอาปลากัดป่าพวกนี้มาแล้วมาผสมกันให้กลายเป็นปลาหม้อส่วนหนึ่ง
อืมอื มอ๋อเป็นไปได้นะเป็นไปได้เพราะผมก็พยายามหาเรื่องราวของปลาหม้ออยู่ก็ยังหาไม่ได้เหมือนกันก็รู้ได้แหละ
ก็อาจจะเป็นได้ ไม่ เราเห็นนะพี่ที่เราทำอะเราเห็นนะพี่ออกมาเป็นธงมาเล
เออ อ่า
เป็นแปริ้วมันทำออกมามีนี่ที่เรา
มีไหมมีใช่ไหม
มีพี่ทำออกมาเห็นนะพี่เดี๋ยวผมตักให้ดูได้พี่แต่ถ้าไม่จะดูอ่ะมันออกมาเป็นสีเป็นเทาดำอ่ะเหมือนมาเลเลยก็มีแต่เรา
เออ เหรอ อ๋อ
จริงอ่ะถ้าเรามาเป็นเทาดำมาเลยเนี่ยเราก็มาพัฒนาต่อให้มันตัวหนาขึ้นเห็นกันขึ้นอ่ะ
ครับ อืมอื ม
มันก็เป็นปลาหม้อสายกัดแล้วพี่
เป็นมาหม้อได้อย่าง
เนี่ยพี่ดูเนี่ยอยากปลาเนี่ยเดี๋ยวผมตักให้พี่ดูอันเนี้ยไอเนี่ยจะเป็นสีนี่เลย
ครับ
คามก็มีอยาก
อืม
ปลาป่าแก้มแดงออกมาเป็นสีครามเลย
นี่ อืมน้าโอแกก็ทำเยอะเลยนะครับ
เนี่ยหนึ่งก็คือ
สอง
นอกจากเราเองก็คือเพื่อเป็นแนวทางให้กับ
อืม
คนใหม่ที่จะมาเล่นปลาได้
ครับ ครับ น้องๆที่จะกำลังเริ่มต้นเข้ามานะครับก็จะได้ดูนะครับนี่โอ้ตัวนี้
เนี่ยก็ เหมือนสายกัดเลยไหม
เออนี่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 ตัวนี้ ตัวนี้ นะ นะออกถ้ามีหางชายแดงๆหน่อยนี่ก็เป็นสายกัดแล้วเนี่ย
แปดริ้ว
เออนี่ นะก็คือการบีดนั่นแหละสายพันธุ์เพราะฉะนั้นคุณโอก็เอาปลาหลากหลายที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นปลากัด ป่าแก้มแดงนะครับมาเข้ากับแฟนซีนะครับแฟนซีก็จะออกมาเป็น
ก็คือเป็นการย้อนสายเป็นการคืนสายก็แล้วแต่เราจะทำเดินหน้าถอยหลังไป
ย้อนสาย ครับ อืม
แต่เราอยากจะได้อย่างเนี้ย
ครับ
ถ้าเราอยากให้มันเป็นป่าเราก็ตีเข้ากับมาป่าแล้วก็
ครับ
เยอะเอาสีก็เอาจุดเด่นของแฟนซีวะคือหนึ่งก็คือจุดเด่นของแฟนตาซี
ครับ
คือสีจะหลากหลายสีจะเด่นและปลาป่าเนี่ยหนึ่งก็คือจะได้หางโพแล้วก็ได้ทรงกระบอกลำตัวยาวเกล็ดเป็นเม็ด
อืม อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ผสมให้มันได้สองอย่างก็คือเหมือนลูกครึ่งนะพี่หนึ่งก็คือ
อืม อืม
รูปทรงลำตัวพวกเนี้ยแก้มเกล็ดตัวเนี้ยก็จะเป็นปลาป่า
ก็ชั้นแรกก่อนไล่ชั้นแรกก่อนให้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ชั้นแรกมันก็ชั้นแรกเราจะได้เป็นชั้นวัตถุดิบก่อนเลย
วัตถุดิบอืม
วัตถุดิบก็คือเป็นลูกผสมก็คือทำประกวดใช้งานอะไรไม่ได้เลย
อืม
ไว้เพื่อจะไปต่ออย่างเดียว
ไปต่ออย่างเดียว
เราต้องการเลือดมันอย่างเดียวพอชั้นที่สองถัดจากวัตถุดิบไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะเข้าแล้วแต่ว่าเราจะเอาจะเข้ายังไงถ้าเราเข้าป่าแล้วก็ตีเข้าป่า
อืม ย้อนมาที่ป่า
ใช่เราตีย้อนเข้าป่าชั้นที่สองได้มาเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะเป็นกำลังพัฒนาแล้วพี่มันจะเริ่มชัดขึ้น
อืม
ทรงจะเล็กลงสีจะเริ่มมีสีแล้ว
แต่ละตัวของน้าโอเนี่ยกี่ชั้นแล้วพวกเนี้ย
แต่มันยังสีมันแต่มันยังไม่เด่น มันก็ชุดเนี้ยผมเพิ่งเริ่มทำมาไม่กี่เดือนเอง
เหรอ
ผมมาทำนี่แค่4 เดือนเอง
แต่ว่ามีวัตถุดิบมาอยู่แล้วอืม <laughs> ฝ้ายจนจำไม่ได้
แต่ผมเพาะแต่ผม บ้าพลังให้ผมเพาะเยอะเลย ผมไพ่นู่นไพ่นี่ไพ่นั่นไพ่เยอะ ใช่ใช่ไพ่คือเราไพ่หนึ่งเพื่อที่จะมันเป็นวัตถุดิบ
<laughs> ครับ
อย่างเนี้ยอย่างที่พี่หมองทำคอกเดียวอ่ะ
ครับ
ไม่บอกว่าไปคอกใหม่รออีก4 เดือนอ่ะ
อ๋อ
3 เดือนอ่ะ แต่คอกใหม่3 เดือนแบบผมทำไว้ทีเดียวเลย5คอก 6 คอก
ครับ หลายคอกเลย
ทำไม่ครบหมดเลยเนี่ย
อื ม
ตั้งแต่ลูกผสมเชื้อมากเชื้อน้อยเชื้อเอาคอกนี้เข้ากับปลาป่าไว้
ครับ ครับ ครับ
คอกนี้เข้ากับแฟนซีคอกนี้เข้ากับลูกผสมได้เนี่ย
อืม อืม ครับ
ทีนี้พอลูกได้มาลูกอ่ะเราก็จะได้มาครบทีเดียวเลย
อืม ครับที่เราเห็นนี่คือมาจากปลาคอกเดียวกันทั้งนั้นเลย
จากเริ่มจากบรรพบุรุษเดิมคู่เดียวจากต้นสายกำเนิดสาย
อ๋อบรรพบุรุษ ต้นสายนะครับมาจากปลาคู่เดียวกันก็จะออกมาหลากหลายสี ครั้งหนึ่งอ่ะวัตถุดิบ คู่หนึ่งที่เราได้ ต้นสายมาที่ดีแล้วเนี่ยเวลาออกมาจะได้กี่สีนะโอ
มันก็เยอะนะมีสามสีสี่สีห้าสีมันแล้วแต่ว่ามัน
เหรอในคอกเดียวเลยเหรอ
ใช่เนี่ย
โอ
มันคอกห้นึ่งอะคอกแรกมันจะได้ไม่เยอะประมาณสามสี่สีจะได้เขียวเลือดแดงน้ำเงินเหลืองพวกเนี้ย
ครับ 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 อืม
มันจะได้สีหลักๆก่อน
อืม
เพราะว่ามันพวกเนี้ยทีนี้เราค่อยชอบแบบไหนเราก็มาจับคู่กันแล้วก็พยายามพยายามอยากได้แบบไหนมันแต่งเติมเข้าไป
ครับ อืมไปย้ำเลือดอีกทีหนึ่งอืม
เพื่อจะให้มันเด่นชัดใช่ไหมอย่างเนี้ยอย่างพวกเนี้ย
ครับ
เนี่ยไม่ลองดูเว้ยมันอย่างพวกเนี้ยมันก็มาจากปลาเรื่องเดียวมันแหละเราชอบอันเนี้ยอ๋อมันออกมาเป็นน้ำเงินเหลือง
ครับ โหนี่สวยมากเลยน้ำเงินเหลือง
เป็นน้ำเงินเหลืองแล้วก็ไปย้ำพวกเนี้ยมันจะมาเราก็จะใช้เทา เราก็ใช้เขียวกับเทา
อืม ครับ
คือเขียว
ครับ
เขียวเหลืองนั่นคือว่าเทาเหลืองเนี่ยมันจะออกมาเป็นน้ำเงินมันจะไม่เหมือนกับการผสมสีเลย
อืม อ
ผืสมสีน้ำเงินเหรอเราผสมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแม่สีใช่ไหมเป็นแม่สีผสมไม่ได้
ม อืม เป็นแม่สี อ่า
แต่ปลาป่าจากหน้าสีน้ำเงินเหรอต้องเอาเขียวกับเทามาผสมเว้ย
อ๋อเหรอแล้วถึงว่ามันเป็นสีน้ำเงิน
อย่าง ถ้าเป็นสีจริงอ่ะ
ครับ
น้ำเงินอ่ะผสมเหลืองมันจะได้เขียวใช่ไหม
เป็นเขียวใช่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 
มันจะได้เขียวแต่ถ้าเป็นปลากัดเนี่ยเราต้องเอาเขียวกับเทาผสมเนี่ย
อ๋อ
มันจะได้
ถึงออกมาน้ำเงิน
มันจะได้น้ำเงินทั้งคอกเลย
อ๋อ
น้ำเงินเป็นโทนเขียวน้ำเงินเนี้ย
ครับ
นะพี่
ครับ ครับ
ไปดูในคอกในนู่นได้
โอ้นี่ยังมีบ่อหลังบ้านอีก
แต่พวกนี้มันจะเป็นเลือดผสมมันก็จะติดกันมาเยอะอย่างเงี้ย
นะ ครับ ครับ
อันเนี้ยพอเนี้ยเราจะเรียกว่ากำลังพัฒนาคือมันไม่ชัดเลยมันเรียกว่ากำลังก็คือทรงมันเป็นปลาป่าแล้ว
แต่ อืม อันนี้ยัง อ่า
แต่สีมันยังไม่โดดเด่นเหมือนแฟนตาซี
อันนี้เหมือนกับว่าออกมาเป็นขั้นแรกๆใช่ไหมฮะอันนี้ขั้นที่สองชั้นที่สอง
มันเป็นชั้นที่สองแล้วมัน คือกำลังพัฒนาเพราะว่าทรงมันมาแล้วนี่ทรงปลาป่ามาแล้วกระโดงมาร์กมันมาแล้วแต่ว่าสีอ่ะ
ครับ อ่า ครับ ยังไม่ชัด
คำว่าแดงเขียวก็คือสีของมาตรฐานของสายดั้งเดิม
ครับ ครับ ครับ
มันก็คือเป็นกำลังพัฒนา
อื มแล้วนี้เจนต่อไปก็จะได้ปลาที่มีสีสัน
เป็นเขียวแดงแต่ว่าทรงมันเป็นปลาป่าแล้ว
น่าชัด ครับอืม
แต่เนี่ยถ้าเริ่มมาเนี่ยมันก็เริ่มเป็นพัฒนาแล้วเป็นน้ำเงินเหลือง น้ำเงินเหลืองเนี่ยมันจะเป็นสองสี
อันนี้ อันนี้จะเห็นชัดเลยนี่
ใช่ครับ
นี่อันนี้จะเห็นชัดเลยเป็นน้ำเงินน้ำเงินเหลืองนะครับ
ใช่ครับ
นี่
น้ำเงินเหลืองเนี่ยมันจะไม่มีในปลาป่าเราถึงเรียกว่ามันเป็นพัฒนาสองสีเป็นน้ำเงินเหลืองหรือจะเรียกว่ามัตตาดก็ได้มันเป็นมัตตาดก็คือมัตตาดมันจะเป็นสีน้ำเงินเหลืองเป็นสีของปลากัดแฟนซีประเภทหนึ่ง
อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ
เนี่ย mark ทรงเนี่ยมันจะเป็นของปลาป่าเนี่ย
อื
รูปทรงลำตัวแก้มเกล็ดของปลาป่าแต่ว่าสีมันเป็นสีของแฟนตาซี
ม อื
เราเรียกมันก็คือเป็นพัฒนาสีสัน
ม ครับ อืมเพราะฉะนั้น การพัฒนาสีสันของปลากัดนี้ก็ เป็นเส้นทางอีกยาวไกลนะครับเพราะว่าแล้วแต่จินตนาการ
ใช่ มันจะมีพัฒนามันจะมีสองแบบก็คือหนึ่งก็สีสันและก็รูปทรง
ครับ
ก็คือพัฒนาเรื่องของสีสันและก็พัฒนาเรื่องของรูปทรง
ครับ
อันนี้มันสีสันไหมอันเนี้ยเราจะมาเรื่องของพัฒนาของรูปทรงกันไปต่อนี่
อืมอันนี้จะเป็น
อย่างรูปทรงก็จะเป็นอันเนี้ยเป็นหางยาว
อันนี้หางยาวนะครับ
เป็นหางยาว
อันนี้ก็จะเป็นหางยาวที่พัฒนามาจาก ปลากัดป่านะครับ
ใช่หางยาวก็มีหลายประเภท
กับปลาหางยาว
อันนี้เป็นตัวอย่างประเภทหนึ่งเนี่ยทรงแก้มเกล็ดมันเป็นปลาป่าแก้มแดงนี่เป็น
อืม
ทรงเนี่ย
ครับ
เป็นปลาป่า
ครับ อืมเพราะฉะนั้น
แล้วก็
ใครที่สนใจในเรื่องของปลาป่าสายพัฒนานะครับก็ต้อง
อันนี้ก็จะเป็น double tail สองหาง
ครับอันนี้เป็นปลาสองหางนะครับซึ่งปกติแล้ว อยู่ในแฟนซีสองหางเนี่ยปกติก็ทำยากอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องใบหางนี่ไม่เท่ากันนะครับ
ใช่หางบนล่างไม่เท่ากันความ balance
ความสวยงามก็เลยยากปลารูปทรงที่สวยงามจะลักษณะคล้ายๆลูกศรนะครับจะสวยแต่ตัวนี้สวยแล้วหางเริ่มใกล้เคียงกันมากแล้วนะเห็นหน้าอกก็ทำไว้เยอะเลยหลายสีเลยนะครับก็
เมื่อก่อนทำเยอะตอนนี้มันไม่ไหวมันทำแล้วมันอย่างที่บอกมันยากมันทำแล้วมันไปไม่สุดนะ
ไปไม่สุด
มันก็คือมันเราทำแล้วมันได้ไม่สวยนะ
ครับ ครับ
ยิ่งเราทำไปมันก็จะยิ่งด้อยยิ่งด้อยผมก็เลยเลิกทำแล้ว
อื ปกติไม่สองหางมันเป็นปลายืนได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
นะ
เนี่ยมันทำให้เพราะว่ามันโดยลักษณะหนึ่งอ่ะ
ครับ
ถ้าแฟนซีมันได้ปลาป่า
ครับ
อย่างปลาป่ากระดูกมันจะเล็กกว่าเว้ยแล้วมันจะมีปัญหาตรงเนี้ยที่ว่ามันไม่
อ๋อ
balance เพราะว่า มันกระโดงมันจะมาทับหางตั้งแต่เด็กใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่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 
อันเนี้ยเป็นลายกระโดงมันจะมาทับทำให้หางมันกลางเนี่ยมันทับเนี้ยข้างล่างมันกลางได้แต่ข้างบนน่ะ
ครับ ครับ อืม ข้างบน
มันจะโดนทับอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กมันเลยกลางขึ้นมายากเลย
อืม มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ปลาตัวนี้เสียเยอะ
ใช่ เนี่ย เนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมข้างล่างมันกลางเลยแต่ข้างบนเนี่ยกระโดงมันมาแต่ถ้ากระโดงมันพ้นมาหลีกมาได้เนี่ย
ครับใช่ใช่ใช่ อืม อืม
มันก็มีบ้างบางตัวที่มันเท่ากันนะพี่
อืม ครับครับ
มันก็มีบ้างแต่ส่วนมากมันจะโดนตรงเนี้ยกัดกดทับกดทับมันก็เลยกลางขึ้นไม่ได้ไง
อืม คอกหนึ่งก็จะได้ดีไม่กี่ตัว
โอ้ยบางไม่จะไม่กี่ตัวมีหลายข้อไงได้สักตัวหนึ่ง ถ้าข้อไหนได้มันก็มีบ้าง
<laughs> มันก็เลยทำให้ เริ่มท้อนะครับเห็นน้าโอมีเพาะเดี๋ยวดูตรงนู้นเพาะอะไรไว้บ้างนะโอ
นะ เนี่ยมีแค่กะละมังกับน้ำเลย
ตอนนี้ก็เป็นเบื้องหลังฟาร์มแล้วกันพามาดูว่าน้าโอแกก็เพาะทิ้งไว้หลายคอกนะครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามชมต่อในตอนหน้านะครับผม
ได้สีไหนเนี่ย
อันนี้คือคอกเดียวกัน
ใช่ครับแต่ผมยังไม่ใช้ปลาคอกเดียวที่ผมเนี่ยผมจะใช้ตัวผู้แบบเนี้ย
ครับ ครับ
ที่มันสีนี้
ครับ
แล้วก็ไปเข้าปลาอีกคอกหนึ่งแต่ว่ามันที่มันสีที่เราต้องการนะเนี่ยเห็นไหมผมให้ดูเนี่ย
อ๋อไปเอาอีกคอกหนึ่ง ครับ
ข้างตัวเนี่ยเนี่ยที่เรากัดกันเนี่ยสีมันจะลอกหมดเลย ไม่เกิน3 เดือนเลย
ยังไม่เกิน 3 เดือนเลยโอ้ยดูดิ
ประมาณ3 เดือนเป็นปลาจะเป็นปลายักษ์แล้วเลย
ปลา น้าโอสวยทุกตัว เพราะฉะนั้นการเลี้ยงปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ถ้าเราเพาะแล้วเราบีดแล้วเนี่ยหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ
พี่ผมใช้อะไรรู้ไหมพี่
โอ้ ฮะ
มันทนไหมเพราะผมเพาะไว้น้ำกับใบกระท่อม
โอ้
ดู
นี่ผมพูดเล่นนะ ผมไม่รู้นะจะใช้จริงๆนะใช้น้ำท่อมจริงๆนะเอาใบกระท่อมใส่แทนใบหูกวางนะครับ
ใช่ เนี่ย ปลูกใบกระท่อมมาว่าเพื่อใช้เพาะปลาเพื่ออะไร
รายการเกษตรลอยชาย